สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านน้อยพัฒนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต
สวัสดีค่ะ
ห้า
วันนี้เราจะพาไปชมห้องสุขาตามโครงการห้องสุขาดีมีความสุข ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ สะอาด มีการทำความสะอาดทุกวัน พื้นผนังเพดานไม่มีคราบสกปรก
สะดวก มีห้องน้ำแยกระหว่างนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย ใช้น้ำสะอาด มีระบบน้ำ อ่างล้างมือพร้อมใช้งาน มีป้ายบอกชัดเจน สบาย มีระบบน้ำและไฟฟ้าที่เพียงพอต่อการใช้งาน
สุขาลักษณะมีอากาศถ่ายเท ปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดี
โครงการสุขาดีมีความสุข เป็นโครงการที่ตอบสนองต่อกระทรวงศึกษาธิการ
Happy Toilet
สุขาดีมีความสุข